โอเคนะครับผม สวัสดีสวัสดีครับผมวันนี้อยู่ในการ JKI Channel และก็ยกเรือ เอ้ยไม่ใช่เรือสิเกม World Warship ตอนนี้ก็ยกเรือ New Mexico นะครับผม New Mexico มันอัดคลิปนานไว้ ก็ขออภัยนะครับผม ตอนนี้อยู่ร่างสองนะฮะกับเรือหนึ่งหนึ่งหนึ่งในร่างสองเออเออร่างสอง อืม จะเป็นคลิปแรกนะฮะ part แรกด้วยนะฮะ part แรกกับเกม World Warship นะฮะ อืม ก็ถ้าใครที่ได้ดูคลิป เอ่อมาครับนะครับ Skyblock ที่ผมได้บอกแล้วว่า ผมจะ cast เกม World Warship เอาไว้ แต่ต้องได้เรือ เอ่อไอโอวาใช่ไหมครับผม อืม นะ แต่มันก็ อ่า เป็นอะไรเนี่ย อ่า ค้างแหละ อืม เป็นดีไม่ดีครับผม มาค้างนะ อืม ก็นี่ไอโอวา นะ ก็ เนาะ สามารถดูได้ที่ อืม นับบอก YouTube อืม นะ เปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนปุ๊บก็ เปลี่ยน เปลี่ยนแต่เมื่อ เปลี่ยนหลายรอบนะ พอเปลี่ยนเสร็จก็มานั่งเล่น Minecraft สักหน่อย แล้วก็ มา cast เกมดีกว่า ไม่ได้ cast ตั้งนาน เดี๋ยว sub sub ผมจะลดลงเรื่อยๆนะ เออ มา นี่ประเทศใหม่ ประเทศนี้เนี่ยจะมาในไม่ช้าเนี่ย ในไม่ช้า แล้วเขาก็ให้เรือ ดำน้ำ มาหมดทุกคนนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นคน ไม่ว่าจะเป็นคนใหม่เด็กใหม่หรือว่าอะไรก็ตามครับ ได้หมดทุกคนครับผม ให้ฟรี เพิ่งสมัครครั้งเดียวก็ได้มาเรือมาแรกๆเลยครับผม tier ศูนย์ tier ศูนย์ใช่ไหมใช่แล้วลำนี้ tier ศูนย์ครับผม หรือเปล่าเดี๋ยวค่อยดู คือนี่ครับผมมันกดออกลบไม่ได้ฮะเพราะ มันอยู่ที่ตัวคนสร้างเกมครับผมว่า เขาจะให้บอกเขาจะเขาว่าเขาจะให้เราเล่นหรือเปล่าเนาะ อยากเล่นจะแย่แล้วอ่ะ ก็อยากเล่นนะ คือเมื่อก่อนเนี่ยมันก็คือตอนที่เราเขา คืออันนี้มันก็มันก็มีอยู่แล้วแหละ ถ้าเกิดใครที่ได้เล่นตอนที่ว่า มันมี อ่านั่นไม่ไม่ได้ไม่รู้ เออตอนนี้มันมีเรือหมอกอะไรแบบนั้นนะเนี่ย มันจะเป็นอยู่ตรงข้างบนเป็นญี่ปุ่นนะนั่นแหละ นี่ผมลงมอดไงก็เห็น มันจะมีเรือดำน้ำแบบของ เออ ซีอะไรนะวะ โยมาเรือชิอะไรไม่รู้นะฮะเรืออะไรไม่รู้นะฮะในการ์ตูนอนิเมะเรื่องหนึ่ง นั่นแหละก็ออกเป็นเรือแบบนี้แหละแต่ว่ามันมี เพียงแค่มีมีลายหมอกเนาะ อ่าบางคนแบบสงสัยอีกว่า ทำไม เรือนิวเม็กซิโกของผม ถึงได้มีลายเรือแบบ นี้เดี๋ยวไปหนึ่ง มาสินานชิบหายแล้วเวลาอะเวลาแคสเกม พอดีมันจะมันจะเร็วนะถ้าเกิดกดไปดูอะไรเนี่ย มาเร็ว เดี๋ยวครับผม โลดสิครับ เร็วเลยอัดคลิปแล้วไม่รู้เป็นไร ทุกทีนี่ไง เห็นไหมครับมันจะเป็นลายสีขาวสีดำ นี่ก็สีม่วง <laughs> ม่วงหรือจะเรียกว่าอะไรดีไม่รู้นะเออ แน่ มันอาจจะเป็นไม่หมดเนาะป้อมปืนเออคือตรงนี้มันไม่เปลี่ยน ไม่รู้นะแต่ก็ช่างมันเถอะขอให้ได้มีลายเรือก็พอ โอเคขอมาติดธงมาแล้วกัน ปกติแล้วเป็นคนที่ไม่ชอบติดธงหรอก เก็บเก็บธงไว้เยอะๆก่อนถึงจะติดนี่ นี่เพิ่มอะไรไม่รู้ติดนะ ติดหมดอะ แต่สิ่งที่ได้มากก็คือคือนี่ ไอเนี่ย มันกันไฟหรือเปล่าไม่รู้นะเดี๋ยวผมว่านะมันน่าจะแบบ ไอ้นั้นหน่อยเนาะอืม มันมีความทนทานมีขั้นระดับหนึ่ง ติดตรงให้มั่วตัวให้หมด ยังไม่รู้ว่าไหนมันทำอะไรได้ ติดให้มั่วมันเลย ไม่รู้แหละ ติดให้หมดนะไม่รู้อะ มันเป็นได้แค่แปดตอนนี้มีห้าธงแล้ว หกแล้วอันนี้เจ็ด อ่ะพอไม่ต้องครบก็พอ ส่วนใหญ่แล้วผมจะเอาแต่อันมากๆนะ เลเวลสี่และเลเวลสิบสี่แล้ว ลายพราง อืมลายพรางนี้เอาไงดี ลายพรางมัน อืม เนี่ยผมชอบผมชอบใส่ลายพรางอันเนี้ย ตัวเนี้ยผมยังผมยังลุ้นไม่ได้เลย ขี้เกียจใส่ด้วย เอาลายพรางไหนดีเนาะ อันเนี้ยลองติดให้ดูเนี่ยนี่ เออ อันนี้ก็อันนี้อ่ะ เราจะมีลายเรือแล้วเราก็ขอติดหน่อยแล้วกัน เพื่อที่เราจะได้เทปๆอ้าวอะไรวะเนี่ย Google เข้าทำไม ออกครับ Google เราเข้านายไม่ได้เดี๋ยวเกมแหลกขึ้นมาชิบหาย คอมไม่รู้เป็นไรครับผม ตั้งแต่คอมใหม่ยังมีปัญหาแหละ ออกสิ ออกเออออกออกเออโอเคพอ เสียเวลามากแล้ว อืม อะไรเนี่ย อ๋อเลเวลเลเวลผมก็ได้ คนนี้มาเต็มมาเลยโอเคไป ไป ออกรบกันเลย ใน การรบแบบสุ่ม แบบนี้เขาเขาชอบเล่นกันมากเห็นไหมเห็นไหม บอกว่าชอบเล่นกันมากปุ๊บก็เจอห้องเลย ถามว่าเดี๋ยวเนี่ยหลายคนก็จะสงสัยอีกเดี๋ยว คือชื่อผมมันจะไม่ใช่เป็นชื่อ JKI Channel แบบนี้ อันนี้มันคือเป็นทีมนะครับผม คือเป็นชื่อทีมเนี่ยเนี่ยเนี่ย คือหลายคนต้องสงสัยอีกเดี๋ยวมันจะเป็นชื่อ แอล เอ็ม จี เลยไม่รู้นะฮะคือตอนแรกผมก็จะจะตั้งช่องผมเนี่ยเป็นชื่อนั้นแล้ว แต่ว่า พี่โน้ตพี่โน้ตอ่าเขามีเขามีช่องด้วย เอส ที Note ไปเขียนดูครับผมเขียนว่า เอส ที ก็พอเนี่ยมันก็มีมาให้เลย แล้วก็แบบ แนะนำชื่ออื่นมาให้ แล้วก็แนะนำชื่อแนะนำ ไม่นำมาก็เปลี่ยนไม่ได้เลย จุดหยุดอยู่ที่ JKI คือมันคือมันไม่สามารถเปลี่ยนได้หลายๆรอบ เนาะ ก็แล้วเป็น JKI Channel ไปเลย แล้วก็ ประเด็นคือตอนนี้ชื่อผมก็เป็นอย่างเงี้ย ไม่รู้ว่ามันมีแบบเปลี่ยนชื่อหรือเปล่าไม่รู้นะ ถ้ามีก็ดีผมจะได้เปลี่ยนชื่อ น่าจะไม่มีมากกว่านะ เกมแบบเนี้ย โอเค World of Warship เป็นเกมที่ผมชอบแหละ World of Tank ก็อยากเล่นอยู่นะ แต่มันขัดใจอยู่หลายๆอย่างคือ เป็นคนชอบชอบเล่นเรือแบบเกมแบบเรือรบอ่ะเออเป็นคนชอบติด เกมเรือรบ แค่นั้นแหละอืม แล้วทีนี้มีปัญหาอย่างนึงก็คือผมต้องมารอโหลดตรงนี้ใหม่ เฮ้ยต้องมารอโหลดตรงนี้ให้มัน ให้มันเข้าไปในหน้าตัวเกม ซึ่งผมว่ามันเสียเวลามากเลยต้องตัดคลิปใช่ไหมครับผม อ่า ฉะนั้นต้องใช้มาตรการการตัดต่อคลิปเฮ้ย ตัดตัดคลิปทั้งทั้งนี้แหละนะ อ่าไม่ต้องกดปุ่มผิด ไม่ใช่กดปุ่ม stop กดปุ่มตรงนี้ แต่เป็นหนึ่งนะไปรอเดี๋ยวไปดูกันที่หน้าจอเกมเลยครับผม อืม กูรอไปทั้งผมรอไม่ไปไม่กี่ชั่วโมง มึงเพิ่งจะขึ้นมาเนี่ยนะ กดมาดูนี่ปุ๊บขึ้นมาเลย บอกตรงๆว่ามันช้ามากดูสิทุกคน คนอื่นเข้าไปหมดแล้ว เหลือเราคนเดียว ที่ยังไม่ตื่นตื่นสาย <laughs> บางคนที่เออผมดูช่องของเออ ของใครไม่รู้อะเออ ชื่อช่องเขายากมาก เดี๋ยวเดี๋ยวอ่านผิดจะจะโดน เดี๋ยวโดนนั้นอีก อืม อ่ะนั่นแหละเขาบอกตื่นสายตื่นสายแบบนั้นนะครับผม เออต่อต่อต่อตัดคลิปต่อตัดคลิปพอ ต่อ ท่านผู้ชมครับ คือ มันหลุดอะไรแล้วใช่ไหมครับผม ก่อนที่ผมจะได้เล่นเนี่ย คือเรือมันคือเรือฝั่งตรงคือ <laughs> จมแล้วลำหนึ่ง ทีมมันอ่ามาพอดีเลย ไงไม่ต้องตัดต่อคลิป ไหนบอกว่ากากมาก กากมากนะคอมเนี่ย คือไม่รู้นะมันอยู่ที่ที่ Wi-Fi ของเราหรือว่าอยู่ที่คอมนะ ที่มันจะโหลดเร็วเหมือนกับ ชาวบ้านเขานะ อืม มาแล้ว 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 อย่าค้างสิลูก อย่าค้างนะลูก อย่าอย่าอย่าไม่เอา ไม่เอา ไม่เล่นนะ ต้องเป็นอยู่หน้าล็อกอินไม่ได้ อ่า นั่นไง เอาแล้วไง เออ อย่างนี้สิ ทำไมควันอยู่ตรงนั้นวะ ชิบหายไง เฮ้ย ควันทำไมอยู่ตรงนั้นน่ะ ทีมใครวะ อ๋อ ทีมอัว เออ ทีมอัว ดูในแมป นั่นค้างอีก ลือ อย่าเล่นอย่างนี้สิลือ ลือไม่ชอบนะ อัวไม่ชอบ อัวไม่ชอบ อย่าลือ ลือชอบหลุดบ่อยๆ นั่นไง ไม่ค่อยจะได้เล่น นั่น นั่น ยังจะ ยังจะเหล็กไม่ ไม่หยุดไม่เลิก คือจะเห็นว่าเกมมันไม่ได้ คือทำไมตอนผมเล่นแล้วมัน แล้วมันเล่นได้สบายใจเฉิม นั่น อัดคลิปแน่นอนเลย อัดคลิปไง อัดคลิปมันก็เลยแบบนี้ มา ถูกตรวจจับแล้ว ไม่ใช่ภาษาอังกฤษหรอก มันไม่เก่งหรอก เอาภาษาไทยไว้ก่อน แล้วทำไมกูชอบค้างชอบแหลกนะเนี่ย ตอนเล่นแม่งว้า เฮ้ย ซีเรียสแล้ว อ่ะ ตอร์ปิโด I am a torpedo นั่นค้างกดซุมทีนึง ถ้ายิงเรือเรือลำอื่นแตกนี้ไม่รู้เป็นยังไงนะ โอ้ยเรือปล่อยตอร์ปิโด เรือพิฆาตเรือพิฆาต กระตุกจริงเว้ย เดี๋ยวไม่ cast แล้ว ยังไงเราก็ต้อง cast ไปเรื่อยๆ อืม เพื่อยอด sub เพื่อยอด sub บางคนบอกเฮ้ยนี่พี่พี่พี่ พี่พี่ ถ้าถ้าเกิด lag ขนาดเนี้ยผมว่าไม่ต้อง อัพโหลดคลิปลงหรอกทีหลังอะ เฮ้ย ต้องรู้บ้างนะน้อง แหมมันต้องกลัวตะไปดูครับผมตะไปดูไม่ถึงอยู่แล้ว ถ้าถึงก็ เป็นความผิดของผมเอง เห็นไหมเนี่ยมันเริ่มได้แล้วมันเริ่มแล้ว เริ่มได้แล้ว สังเกตมันชอบหายบ้าง มาปล่อยเครื่องบินก่อนเลย อืมไม่เคย ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบที่จะ เป็นคนที่ไม่เคยจะคิดหน้าคิดหลังก่อนนะนั่นนั่นนั่น นั่นนั่นนั่นโชว์ความกากก่อนโชว์ความยิงกากาครับ ขนาดกระตุกกระตุกอย่างนี้แหละอ่าเอากระตุกอย่างนี้แหละ ไม่ต้องสนมันแหละไอ้เรื่องกระตุกอะขอให้ยิงเรืออื่นก็พอละ เดี๋ยวมีเรือ นั่นไงว่าแล้วเห็นในแมปมัน ไอ้นั้นอยู่ ยิงมั่วแล้วกันยิงมั่วยิงมั่ว นั่น เฮ้ย เฮ้ยโดนไงวะ โอ้โดนโดนทั้งสามนัดโอ้โห อันยิงมั่วเองนั่นน่ะ ไม่เป็นฝีมือเก่งอ่ะนี่จะตายแล้ว มันจะเปลี่ยนเป้าหมายแม่ง เฮ้ย อย่ามาได้ผมปรับไอ้นี่ นิวเม็กซิโกแล้วไง ไม่ใช่ไอว่าก็ดีไปก็ขอขอให้ได้เล่นก่อนเถอะ ก่อนที่จะได้ไอว่าเอ้ยนั่นมันนิวเม็กซิโกใช่ไหม ไม่ใช่ ยิงดักหน้าเองก่อนแล้วกัน ทำไมเมื่อกี้ไม่แหลกวะเออดีแหละ ไปเลยไปเลยหน้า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 เลี้ยวเรือหนี โดนแล้ว โอ้ไฟไหม้ด้วยเยี่ยม โดนไปห้านัดเลยเต็มเต็ม อุ้ยไอ้นี่อ๋อเรือที่เรายิงยิงไปเนี่ย นี่นี่มันเรืออะไรวะ นายมีตอร์ปิโดนี่เรือลำเนี้ย มีตอร์ปิโดนะมันอะ หรือว่าหรือว่าไม่มี โอ้โหไอ้นู่นหนีแหละ ไอเรือเลือดไอเรือพิฆาต ชื่อเรืออะไรไม่รู้อะ อยากยิงไอ้งั่งนี่จัง อ่าอ่าอ่า นาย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 โง่หรือว่าควายเนี่ย มันก็เหมือนเหมือนกันแหละนายโง่หรือฉลาดเนี่ย ไอ้นี่แม่งมันฉลาดว่ะ ไอ้เนี่ยโง่หรือว่าฉลาดวะแม่งถอยหลังอยู่ คนตอร์ปิโดนี่สงสัยจะเสียใจเยอะ อืม โผล่มาได้แล้ว โผล่มาได้แล้ว อ่ะสงสัยจะรัดคิวได้วะ ไม่ได้วะ กระสุนไม่ดีกระสุนไม่เด้ง อันนี้มันจะรัดคิวได้ รัดคิวอะรัดช็อตรัดช็อต มันว่าเขาเรียกไง อ่ะเรือเราจมไป สองลำแล้วฝั่งมันจมไป สาม อ๋อสี่ ดูจากข้างๆมันต้องกดแท็บเดี๋ยวข้างบนก็ได้ข้างบนหัวเรา เอาทีมเราก็สี่แล้วนี่วะ เพิ่งเพิ่งเพิ่งจะนั้น หรือเปล่าไม่รู้ มีเรืออยู่ตรงนู้น มีเรืออยู่ตรงนู้นกำลังหนี นี่อะไรโคตรโคตรไม่รู้ทำไมเวลาเคสเกมเนี่ยโอ้ เฮ้ยไอ้นั่นมันเลือดน้อยเอาไงครับท่านผู้ชม เรามาเสี่ยงดวงกันครับท่านผู้ชม นั่น หมดเออช่างมัน ยิงไม่ได้แล้ว ก่อนก่อนก่อนเมื่อกี้มีแมลงวันมาตอมหัว ไหนเว้ยเรือ ตอนตอนไม่ได้เคสเกมนี่แม่ง มีละอ้าว เอาแล้วไง ทีมเราไม่ได้เป็น ทีมผมไม่ได้เป็นทีมเวิร์กซะแล้ว จมไปแล้วหลายลำ โอ้ไม่รู้นะมันอยู่ที่ดวง ว่าทีมเราจะจะเป็นทีม work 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 ไม่ใช่ work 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 หรือเปล่าโอ้โห ถ้าเลือดจะขนาดนั้นนะนะไปฮิวมันไป ก่อนที่เองจะจม เขาบอกไม่ไหว ไหวไหวไหวยังไหวอยู่ ถึงไม่เลือดน้อยแล้วก็ สู้ตาย <laughs> เลือดน้อยก็สู้ตาย สู้ตายได้ สู้ตายได้ถ้วยเลย เออยึดไว้ ยึดจุด ซีก่อน เฮ้ยเราไปตะไปดู แน่อยู่ตรงนี้ด้วย ชนเกาะ ชนเกาะด้วย แล้วตอร์ปิโดลำลำนี้ชนเกาะ โอ้โห เอา ไอ้งั่งนั่นโดนยิง โอ้โดนซิกาเดลแน่นอนเลย เอาเลือดเรายัง เลือดยังไม่ลด มันยังไม่ลดเจอเรือปล่อยตอร์ปิโด มันจะถอยมาตรงนี้หรือเปล่า แต่เสียวตอร์ปิโดมันจะปล่อยมา กลัวมันต่อยนั่นไง มันจะต่อยนะปล่อยลิ้นพันหน่อยในตอนนี้ มันปล่อยตอร์ปิโดมาหรือเปล่า อาดมยิงมันได้เดี๋ยวเรา เดี๋ยวก็จะยิงให้ กะไปโวยๆพอมันชนเกาะ เอาจมได้ วัด จมได้เฉย โดนแค่ท้ายเรือนั่นน่ะ โดนหนึ่งนัด ก็จมแล้วเหรอ นี่แหละคือผลงานของ มิสซูรี ไม่ใช่ไม่ใช่เรือมิสซูรี เรือนิวเม็กซิโก อัพ skill ผู้การเลยก็แล้วด้วย มา ขอระยะ ในการยิง สักหน่อย เพื่อที่จะยิงไอ้นั่น เรือมันชื่ออะไรรู้อ๋อเรือนี้ เรือนี้เนี่ยเขาว่ามันมี มันมีจุด Citadel เยอะใช่ไหมนั่นน่ะ F U S O อะไรเนี่ย นั่นแหละผมจำชื่อมันได้อยู่ คือมันมีจุด Citadel เยอะด้วย มีเกือบทั้งลำเลยก็ว่าได้ เพราะนั้นมันเรือแบบเรานี่หว่า นิวเม็กซิโก ใส่ลายหมอกเหมือนกันแหละ ฮอต ลายหมอกก็เหมือนเอ้ยลายพราง ลายหมอกหาอะไรล่ะ เราลงก็แหลกกันพอดี ไม่ลงไม่เล่นมันแล้วไม่ต้อง cast เกมมันเลยถ้าลงลายหมอกอะ ลงลายแบบนี้ก็พอละ ไม่โดนเลยสักนัดกะไม่เป็นอะมันอยู่อย่างนั้น นั่นนะมันอยู่อย่างนั้นกะยาก สำหรับผมสำหรับคนอื่นผมไม่รู้ มายิงนิวเม็กซิโกดีกว่า ถึงแคสทั้งเล็กๆกระตุกกระตุกอย่างนี้แหละ อยากยิงไอ้เหี้ยนางอ่ะ นั่นคำหยาบคายขึ้นมาแล้ว ต้องทิ้งคำเตือนมาก่อนแล้ว ขี้เกียจทิ้งอ่ะแต่ว่า กะยังไงดี กะยังไงว่าไม่รู้อ่ะกะไปเล่นๆอย่างนั้นแหละ ไม่จริงจังไม่จริงจัง ไม่จริงจังมันก็จมเรือในลำหนึ่งแล้ว เอาไฟไหม้โดนหนึ่งนัดเยี่ยม กะเหมือนเดิมครับ มัน damage ไม่เพิ่มโอเค damage ที่เราทำมันไม่เพิ่ม ก็แปลว่ามันดับไฟไปแล้ว อ๋อ อ้าวเหลือเราสี่มันก็สี่เว้ย เอาวะ เอาวะ มันออกเว้ย มันออกมาหรือเปล่า ไม่ออก มันไม่ออกมา เอาไงดี ยิงในเม็กซิโกดีกว่า อืมยิงในเม็กซิโก ระดมยิงมาเลย ทำไม่เป็น ระดมยิงมันกดยังไงเรายังทำไม่เป็นเลย ใครรู้ก็ช่วยบอกกันด้วย จะได้จะได้ให้คน คนอื่นเขาช่วยยิง ยิงมันเลยลมยิงมัน เขาไม่ออกครับผม เขาอยากให้เราไปหาครับผม ได้ไม่มีปัญหา เพราะ ให้เราออกจากเกาะนี้ไปแค่นิดเดียวเนี่ย เลือดนายยังใช้ได้อยู่เราก็ยังเต็มหลอดอยู่เลย ไอ้นั่นคงจะไม่สู้แล้ว มันบอกว่าไม่เอาแล้ว เลือดขนาดนี้ใครมันจะไปออกให้มันยิงโง่ๆวะ ใครมันจมได้สองลำวะอ๋อ เราจมได้หนึ่งลำ ไอ้นั่นก็หนีไปแล้ว ถึงแม้เราจะยิงมันก็ไม่โดนอยู่ดีแหละ นี่ต้องมาลุ้นกับนิวเม็กซิโกแล้วกัน อ่าเหลือห้าวิแล้ว เหลือห้าวิแล้วเพื่อนรีบๆหน่อย โอ้โห damage โอ้โหมันมันมันกู้มันยึดได้ทั้งสองที่ จุด A กับจุด B เรายึดได้แค่จุด C จุด C โอ้ยนั่นจะตายแล้ว เออ อันนี้ก็หายจากจอเรดาร์ ให้ได้เรือไอ้นั้นก่อนเถอะเราเปิดเรดาร์ อยู่ใกล้ๆมันจะหายไปได้ไงวะหรือว่าภูเขาบัง เรดาร์เลยจับไม่ไม่ไม่ได้ อยากได้เอลว่ะ ไอ้งังนี่อยากรัดคิวแต่รัดไม่ได้ ค่อยกดรับทราบแล้วกัน ยิงไม่ถึงเว้ย เพลงนี้มานี่คือ เราต้องมาเชิญกับวิกฤต วิกฤต วิกฤตวิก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 ฤต นั่นไงวิกฤตกับ เรือนี่ไงมันมาแล้ว โอ้ โดนยิงแล้ว มา เอากะดิเออ กะความเร็วมันให้ดียิงไปเลย ตัวซิคาเดลเรือแบบเราเนี่ยมันมันมันน้อยมาก มันคือข้อดีแต่ถ้าเกิด วิธียิงมันเรือเราเนี่ยเรือแบบเดียวเราเนี่ยคือเอ้ย วิธียิงเรือนิวเม็กซิโกเนี่ยคือต้องยิงให้โดนกาบเท่านั้นถึงมันจะเลือดถึงมันจะได้ damage เยอะ อันที่ผมรู้มา ต้องยิงโดนตรงกาบเรือ ใครไม่รู้จักก็ ก็ไม่รู้นะมันขี้เกียจอธิบาย ยิงไปแล้ว ไฟไหม้แล้วไง ยิงโดน มาเรามาดวลๆกันเถอะ หนึ่งต่อหนึ่งใครมันจะแพ้ ใครโอ้โหไม่มีการเปิดกาบให้เป็นการฉลาดที่ยอดเยี่ยม แต่ว่า แต่ว่า เปิดกาบไปทำไมไม่รู้เมื่อกี้ตอนตอนนี้ โอ้โห เนี่ยเนี่ยเราทำไอ้เนี้ยเออ เออมันสามลำแล้วโอ้โดนเยอะโดนลุมโดนลุมเออนั่นแหละเพื่อน นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ อย่างนั้นแหละเออ เออไม่เปิดงับ อ้อ ช่างมัน เออไฟก็ยังไง มันไม่เจ็บอยู่แล้ว มันสิคเดียวนี่มันต้องเจ็บ โอ้พระเจ้ากูโดนลมแน่นอน ขอ เอส โอ เอส ก่อน เอส โอ เอส เออต้องขอก่อนมีสองลำ มา มา อืมไฟไหม้รอบโอ้โหสองจุดอ่าเอาแล้วไงมึง อืมหิวมาเรื่อยๆทำเป็นสายฮิวสายฮิวทั้งไฟไหม้นี่แหละ ฮะเอาไง เอา เรืออยู่ใกล้ๆนี่ทำไมไม่ยิงกันน่ะ จะชนแน่นอนเลย มันจะชนผมแน่นอนเลย น่าจะชนผมแน่นอนเลย เฮ้ยเฮ้ย ป้อมปืนมีให้หมดเลย จะไปไหนวะ เออเห็นไหมมัน เอ้าทำไมไม่โดนวะ อ๋อ ไม่มีปัญหาหรอก มันจะไปไหนของมันวะน่ะ เออ มันนี้นี่เองเองหอก ไอ้หนูก็จะเข้ามาในระยะในการยิง เข้ามาแล้ว มันไม่อยู่นี่หว่า มันไม่อยู่ มันไม่อยู่ใช่ไหมค่อยยิง ยิงนิวเม็กซิโกก่อนดีไหม ฮะ ต้องต้องมีสองสองทางเว้ย เอาเอาเอายิงมาหาเออเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ ไม่เป็นไรเว้ย ไม่เป็นไรเว้ยไอ้นั่นมันไม่อยู่ ช่างมันครับ ช่างมันครับอย่าไปชนมันนะ ชนมันคืนนี้เดี๋ยวเราจะเสียเปรียบ คือมันจะได้จมเรือสักลำอ้าว จบโอ้ทีมเราสองลำด้วย ทีมมันตั้งสามเออแต่ว่าดีไหม เออ อันนี้มันจมได้ตั้งสามลำ เราได้หนึ่ง เราได้หนึ่งเนาะ แค่ไปแค่ไปท่องเท่าไหร่แล้ว อืมแค่ไปเท่าไหร่แล้ว อืมยี่สิบห้า นาที วิไม่ใช่นาทีนี่นาทีนี่วิ นี่ชั่วโมง <laughs> ตรงสมองไปแล้ว ไอ้อยากค้างสิค้างใช่ไหมมันใช้สูตรครับผม สมองมันต้องใช้สูตรอย่างเงี้ยครับ เนี่ยให้เนี่ยมันขึ้นรัวๆครับผม เนี่ยเนี่ยเนี่ย ให้ปุ่มสตาร์ทเนี่ย มันขึ้นรัวๆอันเนี้ย กดด้วยแป้นพิมพ์อ่ะ คือสูตรสำหรับผมนะ คือสูตรสำหรับผม แน่ ไปซะแล้วสิมึง อืมอย่างนี้แหละไม่รู้เป็นไรนะ มาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เฮ้ยค่อยเริ่มดีกว่า เดี๋ยว นั้นไว้เล่นแค่นี้ก็แล้วกันเนาะ สำหรับที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดรับกด subscribe ด้วยแล้วกันเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจในการ cast เกมของผมนะครับผม ต้องทำคลิปแบบเนี้ยต่อไปนะครับผม ตอนนี้ไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย